3 2 1 ปึ๊บ <laughs> สวัสดีครับ พี่น้องที่เขาเบิ่งทาง YouTube ทาง Twitter ทาง Facebook ของประสาน โคษา มือบันทึกนะครับวันอังคารที่ 5 สิงหาคม 2557 เจ็บปากจังหน่อย ปากเปื่อย <laughs> เป็นหลายมือเลยไหม 2-3 มือบ่ฮู้ว่าเป็นย้อนหยังไง เจ็บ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 ไข้ลูกหนูพร้อม เจ็บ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 กินข้าวกันแสบๆบ่ค่อยแสบ <laughs> อันเราถึงว่าเดือนสิงหาคม ก็เป็น วันแม่แห่งชาติเนาะ ผู้อยู่ใกล้ก็ได้ไป อวยพรเอาซื้อสิ่งของ ไปฝากไปต้อนไปไหว้ ผู้ที่มีพระคุณ ไหว้แม่นะพ่อก็เสียแล้วนะครับ ระยะเวลาก็ผ่านไปผ่านไป อันนี้ก็ ส่งผ้าเช็ดโตไปให้เล่าแล้วล่ะเมื่อวานนี่ ผ้าเช็ดโตผืนใหญ่ ก็ยาสีฟันบ่แม่นยาสีฟัน แปรงสีฟัน2อัน ว่าสิหาซื้อเกิบเราจักคู่2คู่อยู่ เกิบแบบเกิบใส่นะแบบผู้เฒ่าเรามักใส่นะแต่ว่าน้ำห่างหาบ่ค่อยมีต้องไปซื้อน้ำแถวตลาดสดอิหยังจังซี่นะ เกิบคือสิหาซื้อแบบอันของเราใส่ ง่ายๆ แล้วเนาะของได้ใช้ของกินหั่น <coughs> มีเวลาก็สิไปซื้ออยู่ดอก เบิ่งอีกเทื่อนึงน่ะของสำหรับของกินของหยังหั้นนะแต่บ่ฮู้สิซื้อหยัง ของกินนี่บางเทื่อซื้อไปกันส่งกันหยังก็สิบ่ค่อยสะดวกนะแต่ว่าส่วนมากสิซื้อ ของใช้ ของใช้ของสอยหยังประมาณนี้เนาะนะครับเพราะว่าได้ใช้โดนจังผ้าเช็ดตัวนี่ก็โอ้ใช้ได้โดนอยู่ผืนอย่างดี คันแถวบ้านเฮาก็99 บาทตลาดนัดบางๆสั้นๆเหียนๆน้อยๆ <laughs> เอ๊ะระบบเสียงมันคือจังยามเฮาบันทึกนี่ปากเฮากับนั่นมันรับบ่ทอกันบ่สงสัยพัดลมบ่ เนี่ยในคันเฮ็ดจังซี่น่ะมันสิบ่มัน ไอ้กล้องมันซ่าไอ้เครื่องนี่มัน พิกเซลมันความละเอียดของภาพมันน้อย มันก็เลยเนี่ย สงสัยเปิดพัดลมนำเนี่ยยามปากเว้า ปากเว้า กับ เสียง พร้อมกันบ่นั่นมันซ่าไอ้ภาพนี่มันไปก่อนเสียงมันไปทีหลังเลยเนี่ย ยามฟังคนฟังก็สิงงเอ๊ะเสียงเว้าจังไดกับปากก็บ่ทอกัน นั่นเห็นบ่ อันภาพมันรับช้ากว่าเสียงไปเร็วก่อนเนาะแม่นบ่ เสียงไปเร็วกว่า น่ะปากแล้วทีหลัง นั่น <laughs> โอ้ยเจ๊งหลาย อ้าวเอาซำนี้ก่อนเอาหลายนี่ยามลง YouTube นี่โคตรยากเลย โหลดอยู่หั่นล่ะ เอา